ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง ธรรมะที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ใน ครั้งนี้ชื่อว่า อมาตา ปุติกะภัย สามข้อ คำว่า อมาตา ปุติกภัย ก็หมายถึงว่า ภัยที่ แม่ลูก จะต้องพลัดพรากจากกัน หรือว่า แม่ลูกนั้นจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ได้ มีอยู่สามข้อด้วยกันนั่นก็คือ ข้อที่หนึ่ง ชราพยัง ภัยคือ ความชรา คนเราเกิดมา ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ก็พัฒนาการมาโดยลำดับ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีแล้วก็หลายปี การที่เราได้อายุมากขึ้นนั่นแหละ คือความชราคืบคลานเข้ามาสู่เราอยู่ตลอดเวลา และความชราเมื่อเพิ่มขึ้นมากๆก็ทำให้ เจ้าของ มีความเบื่อหน่ายตนเอง คนอื่นก็รังเกียจ การเคลื่อนไหวร่างกายก็ไปได้อย่างเชื่องช้า ภัยคือความชราแล้วก็ แม่ลูกก็ช่วยเหลืออะไรกันไม่ได้ จะไม่ให้มีความชราก็ช่วยเหลือกันไม่ได้ นั้นความชราเกิดขึ้นกับทุกๆคนและเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา จนฝ่า จะตายจากโลกนี้ไป ขณะมีชีวิตอยู่ความชราก็กลืนกินชีวิตไปอยู่ตลอดเวลา ให้แก่ไปเรื่อยๆให้ชราไปเรื่อยๆ จนหมดกำลัง และที่สุดก็ตายจากไป ในประการที่สอง พยาธิพยัง ภัยคือ ความเจ็บป่วย คนเราเมื่อเกิดมาแล้ว ก็ต้องมีความเจ็บป่วย ติดอยู่ที่ตัวอยู่ตลอดเวลา และที่ อายุมากขึ้น ความเจ็บป่วย หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บก็เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ด้วยว่าสังขารร่างกายมีความเสื่อมโทรม โรคภัยไข้เจ็บก็ เข้ามาบีบคั้น มากขึ้นเรื่อยๆ แม่ลูกจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ไม่ได้จะไม่ให้ลูกป่วยก็ไม่ได้ ลูกจะไม่ให้แม่ป่วยก็ไม่ได้ นี่เป็นภัยในประการที่สองคือความเจ็บไข้ได้ป่วย ทุกคนก็ต้องมี ยิ่งอายุมากขึ้นก็ยิ่งกินยามากขึ้น ในประการที่สาม มรณะพยัง ภัยคือความตาย ก็ไม่มีใครช่วยเหลือได้ ทุกคนเกิดมาในโลกนี้จะต้องตายเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะคนจะสัตว์ต้องตายเหมือนกันหมดไม่มีใครอยู่คำฟ้าคำโลกนี้ได้ ฉะนั้นภัย ที่กลืนกิน ที่เราจะต้องตาย จะให้แม่มาช่วยก็ไม่ได้จะให้ลูกมาช่วยก็ไม่ได้ ที่สุดไม่มีใครช่วยได้ซึ่งกันและกัน ภัยคือความตายทุกคนเกิดมาต้องตาย นี่เป็น ข้อธรรมในอมาตา ปุติกะภัย ภัยสามอย่าง อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง จะได้มีสติในการดำเนินชีวิตเจริญพร